องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยภาคีเครือข่าย และพี่น้องประชาชนตำบลหนองหลวงทุกท่าน ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลหนองหลวง ประจำปี 2567 ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2567 นี้ ชมขบวนแห่บั้งไฟอบต.หนองหลวง ส่วนราชการ สถานศึกษา และจากชุมชนทั้ง 4 โซน 20 หมู่บ้าน ชมการประกวดผาแดงนางไอ่ ประกวดฟ้อนรำบูชาพญาแถน ประกวดรำเซิง และประกวดการเต้นจากเยาวชนตำบลหนองหลวง ลุ้นระทึกไปกับการแข่งขันบั้งไฟภายในตำบลหนองหลวง และบั้งไฟประเภทประชาชนทั่วไปแบบเปิดหลายรายการ อย่าลืมวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2567 นี้ ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติตำบลหนองหลวง นายกกระแตจัดให้